เอาละครับกับผมนะเป็น Undertale zaza ไทยแลนด์นะครับ วันนี้เกี่ยวกับเล่น Ranger อี พี พัน คลิปนี้มีเสียงรบกวน นี่ที่ไหนครับ ก็ ที่ผมหายหายไปนาน คือ วันนั้นนะ เออวะ ไม่ดิโทรศัพท์เปิดเครื่องไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เปิดได้แล้ว ก็ อัดคลิปเลยอัดคลิป ไม่รู้นะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ ช่างเบา ขอตัดไปตอนที่แม่งเสกก่อนนะ เออนะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ โคตรจะช้า ผม เอ็ม สี่สิบ นะครับ แอดได้ เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้เรามา ลีน่าแล้วกัน คลิปนี้มีเสียงรบกวนนะครับ <laughs> ไปรอ ตอนนี้ลมแรงมากเลย ประมาณสัก บ่ายสามอ่ะ บ่ายสามห้าแล้วละสี่โมง ลมโคตรจะแรง พรุ่งนี้อัดคลิปแน่นอนครับ Ranger ก็ช้าหน่อยนะ แม่งช้าจังวะ มาทีครับ อ่ะ คนแรกเลย มันคือมันชื่อเด็กชายนะ มันไม่ยอมแนะนำตัวนะ ไปเอามงไปครับ เอานี่มาไว้ตรงนี้เอามงไปครับ เอานี่ไปครับเอานี่ออกไป ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่นะครับเออ อือฮะ ก็เริ่มเลย เราก็จะใช้คนนี้ กรอบนะครับ ก็รอไป ช้า เออมา มาปุ๊บ กดเพื่อนเลย คือมาปุ๊บกดเพื่อนเลย คือพี่โคตรแบบ อ้าวแตกครับ มันกลับไปแป๊บเดียวแตก เสียงทีแล้วนะเอาไปข้างบนดีกว่า อ่ะ รอฟุบ โอ้ วิ่งไปเรื่อยๆครับ มา น่าจะแล้วแบบ เอาเลยครับ อ่ะคนนี้เราก็ใช้เพื่อนอัลต้า คนนี้แล้วกันนะ ในคลิปหน้าผมแจกเพื่อนอัลต้าครับ แล้วก็แจกไอดีไลน์ผมด้วย ทักมาด้วยนะ อ่ะมาเลยที่แคมเปญ จังหวะนี้มองไปกองหน้าเลย ไปครับเอาดูมันเราครับ เอาครับ จังหวะนี้สี่สิบกับสามหกครับเอ็มครับ เรียบร้อย รอครับรอ แตกไหม แตกนานนึงนะชิบหาย ก็รอไปเอาตัวไปตายไปครับ แหมแซงไปแล้วประตูไปตายประตูห่วงครับ รอครับ รอ ไอ้ที่ผมเอามาน่าจะกองหลังหมดเลยแต่เนี่ย กองหน้าคนเดียว ตัวกากแต่ไม่เป็นไรตัดตายสองตัว แบตเหลือน้อยแล้ว ดูกันแบตเท่าไหร่ กี่หนึ่งแล้ว โอ้เอาไปสองตัวครับ ไม่เป็นไรครับ มันก็เล่นแค่สองตานะ เพราะอะไรรู้ไหม แบตมันใกล้จะหมดนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ